สวัสดีครับสุระสินพาโชมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางเจนงรับมุกดาหารนะครับ รับมุกดาหารกับเลขขันน้ำมนต์ปูจันทร์นะครับเอามาไปฟังน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครับเจนง
สวัสดีครับเจ๊นง
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจอเมื่อไหร่ก็ยังสวยเหมือน้เดิม
โอ จ้ามื้อนี้มาหลายเด้มื้อนี้มาหลาย
เมื่อนี้มาหลายสันเจว่าฮะ
จ้า เอ้าบ่แม่นมดกัดติล่ะหึ
มื้อนี้มาสวย
สิมีโศกแล้วมื้อนี้มัน
จ้า
อ่า
หมดกัดเจ้า
<laughs>
เจนงมื้อนี้มาตาม
จ้า มา
แนวทางรับมุกดาหารมีไปครับ
เพิ่นให้มาแล้วรับมุกดาหาร
ครับ มีรับมุกดาหารเนาะ
มีแล้วจ้ะแนวทางนะ
ครับงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเนาะ
งวดที่ผ่านมาสุยแหมค่ะหลุด
สวย
หลุดเลยหลุดไปหลุดไปสองงวดแล้วล่ะ
อืม ครับ
จ้ะแต่ว่าคันงวดนี้เข้าก็สิว่าบ่บอกหั้นนะความหมายน่ะ
โอ
ก็เลยเอามาแต่
้
ก็เลยมาบอก
แบ่งปันคือเก่า
จ้ะ
ได้ยิน
บัดนี้เอื้อยเลาว่า อั่นเลาว่าน้องเขยนั่นคือเข้าโรงบาลแล้วจั่งซี้แหมค่ะก็สิบ่โชคอยู่บ่งวดนี้ว่าซั้นลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่าซั้นเลาว่า พระอาจารย์เพิ่นให้มา รอบแรกเพิ่นไปนั่งเอา อั่น เพิ่นได้มาชุดแรกนี่ก็สามตัวนี่ล่ะที่หนูปล่อยไปก่อนหน้านี้นะตอนอยู่โรงบาลนะ
ครับ
บัดนี้งวดนี้เพิ่นไปเอาสองรอบ รอบรอบที่สองเพิ่นก็ว่าได้ตัวเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะตัวเก่ากับรอบแรก ที่แรกน่ะเพิ่นว่า เพิ่นไปเอาลองเบิ่งดูรอบที่สองมันคือบ่ถูกคักแท้มันคือมันคือ อั่น หลุดแท้จั่งซี้นะบัดนี้รอบที่สองเลาก็เลยไปเอาอีก เลาไปเอาเลาว่าเป็นพระอาจารย์ผู้เพิ่นไปเอาน่ะแหมจ้ะ
อืม
เพิ่นบอกพี่สาวว่า อั่น เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว แต่ว่าท้องปุ้งเพิ่นว่า
อืม
มาบอกเลา
แสดงว่ามีโลกกิเนาะ
อันใดก่อจ้ะ
แสดงว่ามีโลกกิเนาะต้องปรุง
จ้ะก็คิดว่าสิเป็นสิมีลูกนั่นล่ะ
บ่รู้นำเพิ่นแล้ว
เลาว่าเพิ่น มาบอกตัวนี้ล่ะตัวเก่ากับรอบแรกว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ว่ามีลูกแหมเพิ่นว่าผู้หญิงชุดขาวท้องปุ้งเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ฝันแม่นบ่
บ่ อั่น อาจารย์เพิ่นไปนั่งเอาแหมแม่
อ๋อ
บ่ได้ฝันแหมจ้ะเพิ่นไปนั่งสมาธิแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็น เห็นผู้มาบอกน่ะมีลักษณะแบบนี้จั่งซี้นะ เป็นอั่น
เป็นคนท้อง
จ้ะเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวชุดคลุมขาวขาวว่าซั้นเพิ่นมาบอกมาบอกว่าตัวนี้ล่ะซั้นเดะเลาเลาโลดว่าเอ้ามันคือตรงกันกับตัวตัวรอบแรกที่เลาไปเฮ็ดมานั่นแหม
อืม
จ้ะเลาเฮ็ดมารอบแรกเลาได้เจ็ดสามหนึ่งบัดนี้รอบที่สองเลาไปเฮ็ดมาน่ะก็ได้ตัวเก่าตัวนี้ล่ะเลาว่า อั่นสามตัวนะ
เพิ่นทำพิธีเอาแม่นบ่ครับ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ทำพิธีแหมจ้ะอันนี้นะคือว่าเพิ่นนั่นนั่ง
คือคือ
นั่งสมาธิ
สมาธิ
อืม
จ้ะ
ครับ
เพิ่นปฏิบัติเนาะแนวอั่นเป็นพระจั่งซี้แหมค่ะนั่งสมาธิเอา
อืม
เพิ่นก็
เป็นเลข
นี่ล่ะหนูก็เลยเอามาเป็นแนวทางว่าสิว่าบ่บอกคันเลขออกมาแล้วค่อยมาบอกว่าสิว่า
เป็นเลข ครับ อันแสดงว่านี่เป็นเลขร้อยมาเด้เนาะจังซี่เนาะ
<laughs> เป็นเลขผู้หญิงเพิ่นมาบอก ผู้หญิงชุดขาว
ครับ
ผู้หญิงชุดขาว
จ้าผู้หญิงชุดขาว ผมยาวแต่ว่าท้องปุ้งเพิ่นบ่ว่าเป็นแม่ม่านเดะหรือว่าเป็นผีท้องกลมอิหยังซี้เพิ่นก็บ่เว้าน่ะแหมเพิ่นบ่เว้าแบบนั้น
อืม
แต่ว่าท้องฟุ้งซื่อ
จ้าเพิ่นว่าท้องปุ้งเดะว่าซั้นเลาว่า
เพิ่นได้มาจากตัวครับ
เพิ่นได้มาตัวเพิ่นไปได้มาน่ะเจ็ดสามหนึ่งได้มาสามตัวแต่ว่าสองตัวน่ะเป็นเลขเพิ่นมัก
เอ้า
ครับ
<laughs> เลขเพิ่นเอามาจ้าเบิ่งบ่จ้ะเบิ่งเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวรอขอถาม
โอ้บ่ฝันบ่บัดนี้
ครับ
จ้ะ
ขอถามความฝันเจนงนะครับ มีบ่ครับ
โอ๊ยนงนั่นเว้าพื้นว่าความฝันนงนั้นนงฝันว่าไปกับหมู่ไปไปเก็บอั่นหมู่แล้วชวนไปเอาอีกะปูแหม อีกะปูอยู่ทุ่งนาหลายหลายว่าซั้นเอามาหลายหลายแล้ว
อืม
เอ้าแล้วอั่นมึงสิเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดนี่อีปูนี่พาอั่นเว้ามึงกับกูเนาะกับหมู่
ครับ
<laughs> จ้าพาเราไปเอาหลายหลายเนี่ยเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดมันโลดว่ามันสิยากอิหยังกินบ่เบิดก็เอาไปหาขายนั่นตั่วมันว่ามันพานงขี่รถอั่นซาเล้งนั่นแหม
ครับ
ไปหาขายนำบ้านขายอีปูน่ะได้เงินในฝันว่าได้เงินบักหลายบักหลายในกระเป๋าน่ะขายอีปูเบิดเลย
เออ แต่ขายปูหมดเลย
จ้าคนน่ะซื้อนำดีดีว่าซั้นในความฝัน <laughs>
แสดงว่าขายหมดเลยตัวในปูนี่
จ้าขายเบิดแล้วบัดทีนี้อั่นก็เลยว่าเอ้าขายเบิดแล้วมึงสิมึงคือบ่เหลือไว้ท่ากินแหน่มันเลยว่าโอ๊ยบ่ยากดอกเดี๋ยวไปเก็บใหม่มันว่าจั่งซี้นั่นล่ะนงก็เลยตื่น
แสดงว่าสิโชคหมานตัวซั่น
สาธุให้โชคแหน่เถาะ
แม่นบ่ครับ
เด็กมา
คันฝันจังซี่
<laughs> ซวยแล้วก็อยากโชคอยู่เดะงวดนี้ <laughs>
คันฝันจังซี่มีโชคบ่แต่เก่า
อืม
ฝันว่าได้ของได้หยังนี่แต่เก่าก็มีโชคอยู่เดะจ้ะ
หมานอยู่ติ
จ้าหมานอยู่
อ้าววันนี้ก็สิหมานละตินี่
เอามาคัดลอกแน่นี่
<laughs> งวดนี้ขอให้หมาน
วันนี้ก็สิหมานละติ
เจ๊นงมาตัวใดล่ะ
จ้า
ตัวใดล่ะส่วนตัว
เว้าพื้นนงมักกับอั่นนำพี่สาวเลาบ่บอกเดะงวดนี้ว่าเลาสิทุ่มตัวใดเลาบ่บอกงวดนี้เลาว่าคันบอกแล้วมันหลุดแหม
อืม
เลาเลยบ่บอกเลยว่าเลาสิทุ่มตัวใด
บัดนี้ บ่บอกบัดนี้ถามเจนงเหรอครับบัดนี้
แต่ว่าคันถามนงนั่นนงน่ะมักตัวเลขบ่ได้กลับ
เลขบ่ได้กลับ
จ้านงมักเลขอาจารย์บ่ได้กลับ แต่ว่าเลขเลขที่ว่าผีท้องปุ้งมาบอกนั่นเจ็ดสามหนึ่งแต่ว่าเลขอาจารย์เลาน่ะที่บ่แม่นผีมาบอกน่ะแหมหนึ่งหนึ่งกับหกเจ็ด
โอ้เลขบ่ได้กลับยาก
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งบ่ได้กลับแม่นบ่
จ้า นงน่ะมักหนึ่งหนึ่ง
ครับ
นงว่าเลขบ่ได้กลับนี่ล่ะประหยัดดี
เออหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้าทุ่มมันทุ่มได้ดีแหม
บัดนี้ของของปู่จันทร์เนี่ยบัดนี้ครับมีบ่
ของปู่จันทร์นั่นปู่จันทร์มื้อคืนนี้เลาเฮ็ดสดสดร้อนร้อนเลขขันน้ำมนต์
ครับ
เป็นเลขขันน้ำมนต์
แม่นจ้าเพราะว่าเลขขันน้ำมนต์ปู่จันทร์นี่สิมักมาลาวงวดว่างหั้นนี่มันบ่มาอั่นมันบ่ออกรางวัลที่หนึ่งแม่นบ่จ้าแล้วก็บ่ออกท้ายสองตัวแต่ว่ามารางวัลท้ายสามตัวลอตเตอรี่น่ะแหมที่ว่าหมุนนั่นสองเทื่อน่ะเลขหน้ากับเลขท้ายน่ะแหมจ้ะ
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
มาสามตัวเลยเดะจ้ะ
โอ้ย
บัดนี้ อั่น นงเลยขอเลาเฮ็ดให้ใหม่ ให้ ให้อีกแหน่ เพราะว่าว่างหั้นเลาเข้าโรงบาลเลาบ่ได้เฮ็ดต่องวดให้แหมจ้ะ
ครับ
ครับ
เลาเพิ่งมาเฮ็ดให้เมื่อคืนนี่ล่ะ เฮ็ดก็เทิงนั่งเทิงเจ็บ อั่น ตูดเพิ่นนั่นล่ะ
อืม เป็นรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ คันผู้ใดสิไป ไปได้เบิดหั้นนะเลขเลาน่ะ
อืม แล้วแต่แล้วแต่เนาะ
แม่น สิไปลาวก็ได้ ไปไทยก็ได้
คือคันผู้ใดสิไปหาทุนไว้ก่อน ก็ไปได้มื้อแลง
มื้อแลงนี่ก็ไปได้เลยจ้ะ เพราะว่าขันน้ำมนต์เลาแม่นอยู่
แล้วก็ มื้ออื่นมื้ออื่นก็จัดต่อ
แม่นค่ะ
แนวทางของปูจันทร์เป็นเป็นขันน้ำมนต์ดีครับ
แนวทางปู่จันทร์ จ้า ขันน้ำมนต์รอบแรกนั่น เลาเฮ็ดน่ะ เฮ็ดมาสาม คือ อั่น เฮ็ดมาได้น่ะสามตัว เลาเห็นรอบแรกน่ะสามตัวนี้กับตัวนี้กับสองตัว
มีตัวไหนนะครับ
มีเจ็ดสามศูนย์กับห้าศูนย์
เจ็ดสามศูนย์กับห้าศูนย์
จ้า อันนี้คือนงบ่ได้ถามเลานะ เลาว่าเห็นตัวนี้ นงเลยว่าเลาเห็นตัวใดอีกบ่
ครับ
เลาเลยมาบอกว่าสามกับแปดมันคือคือกัน เลาเลยว่าเอ้าแปดศูนย์ไปไป แต่ว่ามันบ่ชัดปานใด
เพิ่น เพิ่นก็เลยเพิ่มแปดศูนย์มาอีกตัวหนึ่ง
จ้า ถ้าชัดชัดก็คือเจ็ดสามศูนย์กับห้าศูนย์
เจ็ดสามศูนย์กับห้าศูนย์
แม่นจ้ะ แต่ว่านงคิดว่ากับเลขลับมุกดาหารน่ะเพิ่นได้เจ็ดสามหนึ่ง ของเลาน่ะเจ็ดสามศูนย์ มันคือหลุดกันแต้มหนึ่ง
อืม
เมื่อคืนนงก็ขนคิงลุกอยู่
ใกล้เคียงกันเนาะ
จ้า แต้มเดียว
อืมบ่แน่แหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
จักไผละบาดนี้
จะไผเป็นไผล่ะเจ้
จักสิของไผล่ะติแต้มหนึ่ง
เอา
โอ้แต่ของปู่จันทร์เพิ่นก็งาม
ของปู่จันทร์กับของ ลับมุกดาหาร
แม่นจ้ะ
อายกให้เบิ่งในความสาร
เอา เอาลับมุกดาหารก่อนเนาะจ้ะ
มุกดาหารก่อนก็ได้เดี๋ยว
ครับมุกดาหารก่อน
มุกดาหารก่อนโอ้มาลมแห้งค่ะพี่น้อง
ค่อยยกนำกัน คือลม
โอ้
โอ้บ่มีบ่มีบอด้บ่
ลมเนาะโอ ได้เห็นบ่เนาะบาดนี้
บอร์ดมีบ่จ้ะ
เอาน้ำมาใส่
เออบอดบอดบอดใส่บอดอยู่ไสนี่บอดเฮา
นี่บ่เอามันหนีใส่นะ เดี๋ยวรอสักครู่ลมแห้งค่ะนอนเด้นเด้อยู่น้ำอาย
จ้ะลับ
ลมแห้ง
แล้วไหม
มุกดาหารนั่น
โอ้นี่นี่เอานี่
นงมักส่วนตัวหนึ่งหนึ่ง
ได้ไร ได้แล้ว
เขาบ่ได้กลับยาก
ก็ต้องกลับแม่นอยู่
มักหนึ่งหนึ่งเห็นบ่
จ้ะ เขาบ่ได้กลับยาก
เด็กเบิ่นนอนสื่อง่าย
อันนี้ลาบมุกดาหาร
แม่นค่ะ
ช่วงนี้สิเริ่มหนาว
ของไผล่ะ ของโชคชัย
รับ
เอาเอาทางใดก่อนจ้ะ
ลมแห้ง
ทางนี้
จ้ะ
ทั้งใดก่อน
ก่อนเนาะเอา
ค่อย
ก็ได้
ไหลๆก็ได้
เอานี่รับมุกดาหาร
จับไว้เด้อค่ะ มาแล้วรับมุกดาหารคอยไหลไปแบบนี้
งวดนี้งวดนี้บ่ได้บอกว่าทุ่มตัวใดเด้อ
ครับเอานิ่งๆแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นรับมุกดาหารพี่น้อง รับมุกดาหาร
โอ้บ่หลายหางเว้ยงวดนี้เนาะ
จ้ะ
น้อยๆแข็งๆคือกัน
เท่านี้ล่ะ
เอาแคปหน้าจอ เดี๋ยวสิมีขันน้ำมนต์ของปู่จันทร์
นี่เพิ่นไปเอารอบที่สองเพิ่นก็ว่าได้ตัวเก่าแหมจ้ะ
เจ็ดสามหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งนะคะ
อืม รับมุกดาหารเลยครับพี่น้อง
รับมุกดาหาร
มุกดาหาร
สามตัวมีเดียวเจ็ดสามหนึ่ง
อ่าทั้งคนได้ไป
เจนงมักตัวบ่ได้กลับแม่นบ่ครับ
มักหนึ่งหนึ่งจ้ะ บ่ได้กลับ อั่น คันหนึ่งสองคือสิบ่ได้แล้วล่ะ เต็มแล้วมั้งเนาะ
อืมครับ
ครับ
จ้ะ
เอาตอนนี้ก็ขอเบิ่ง
จอได้ครับ
ขันน้ำมนต์ปู่จันทร์ในบาทนี่
เน็บใส่เลยครับ
ขันน้ำมนต์ปู่จันทร์นะครับ อยู่ในคลิปนี้มีสอง
จ้ะ อันนี้เฮ็ดเมื่อคืนนี้จ้ะ
เอา
สดสดหอนหอน
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ ขันน้ำมนต์ปู่จันทร์นะครับ
นี่ ขันน้ำมนต์ปู่จันทร์
จ้ะ
ๆเอาเดี๋ยว
ปู่เพิ่น
เลาบ่ค่อยเฮ็ดให้ดูเดะจ้ะ
มัก
เฮ็ดให้งวดละเที่ย
ปู่เพิ่นบอกบ่ว่าเพิ่นมักตัวใดเจนง
บ่บอกเลยจ้ะ
อ๋อ
เฮ็ดแต่
บัดนี้เจนงมักตัวใดบัดนี้ครับ
แต่ว่าเลาเห็นชัดชัดน่ะ ตามที่ว่านง นงบ่ได้ถามเน้นเลาเนาะที่ให้เลาเว้าเองน่ะ
ครับ
เลาว่าเจ็ดสามศูนย์
อืมเจ็ดสามศูนย์
กับห้าศูนย์เลาว่า
กับห้าศูนย์
ครับ
บัดนี้ห้าศูนย์น่ะ เอ้า คือสิตรงกับเลขที่เลขกุญแจรถที่นงออกให้ลูกชายนั่นแหม
อืม
ได้ศูนย์ห้าเก้าน่ะแหมจ้ะ
ครับ
ก็ห้าศูนย์เลขขันน้ำมนต์เลามาตรงกัน
โอ้
โอ๊ย
เลขกุญแจมอเตอร์ไซค์คันใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาบานนี้ชัดเจนเนาะไปทั้ง
ตรงกันบ่แน่เด้เนาะเอา
ตรงกันกับ
พุ่นบัน
ชอบก็จัด
เลขขันน้ำมนต์
ลองแคปหน้าจอนะครับ
ขัดก็ผ่านนะคะ
นี่ปูจันทร์นะครับ เก้าเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์นะครับ
จ้ะ
โอเคนะครับ
ไปได้เบิดเทิงลาวเทิงไทยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เอา
ไปได้นะครับ
ครับโอเคครับ
จ้ะ
ขอบคุณเจนงหลาย
ครับ ขอบคุณเจ๊นงคร
ๆครับ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
ค่ะ